ชาวราศีกุมทุกท่านช่วงนี้ก็ขอดีใจกับท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีกุมทุกๆท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดรวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาเกยชีวิตของท่านภายในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ให้ท่านเตรียมตัวรับแต่สิ่งดีๆได้เลยชีวิตของท่านนั้น ก็จะพบกับช่องทางที่ดี ท่านจะมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้ง่าย ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั่นการทำมาหากิน ในช่วงนี้จะมีความเจริญและจะมีความก้าวหน้า จะนำพาครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้นำก็จะเป็นคนที่ดีมีคนนับหน้าถือตาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีมีเสน่ห์อย่างมาก อีกอย่างหนึ่งท่านพูดอะไรทำอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อฟังและมีคนนิยมยกย่อง ท่านอยู่เสมอการเจรจาอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะมีผลสำเร็จทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของการทำเอกสารเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่านก็ทำได้ ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นงานที่ท่านทำก็จะมีจุดเด่นที่ดีมีคนนิยมยกย่องรวมถึงเจ้านายก็จะรักใคร่และไว้วางใจในตัวของท่าน พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นจะเหมาะกับการที่ท่าน จะลงทุนอะไรภายในช่วงนี้ก็ถือว่าการลงทุน ท่านจะได้เงินได้ทองอย่างง่ายดาย จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือขวาก อีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านนั้นก็มีเหลือใช้เอาไปซื้อของต่างๆได้อีกมากมาย ในช่วงนี้ถือว่าการเงินของท่านนั้น ไม่มีการขาดมือท่านยิ่งขยันทำอะไรก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีโอกาสได้ตำแหน่งที่ดีได้ตำแหน่งเลื่อนขึ้น ท่านจะมีเจ้านายที่คอย เห็นอกเห็นใจมีความรักมีความใคร่อยู่ในช่วงนี้ ในด้านของความรักภายในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ท่านจะ แลดูดีมีเสน่ห์อย่างมากไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหน ก็จะมีคนติดตามถามไถ่คุณอยู่ตลอด บางท่านนั้นจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในช่วงของเทศกาลในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ท่านระวังในด้านของคำพูดคำจาบางครั้งนั้นท่านอาจจะพูดอะไรผิดหูผิดตาอันนี้ท่านระวังไว้เขาอาจจะคอยจับผิดท่านอยู่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วบางทีบางครั้งนั้นจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นทำอะไรให้ท่านระมัดระวังอยู่บ้างในช่วงนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานบางครั้งนั้นจะมีเจ้านายคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับเรา เราก็จะได้แสดงศักยภาพให้เขารู้ว่าเราก็มีผลงานที่ดีเลิศไม่แพ้กับใครช่วงต่อไปก็จะยอมรับในความดีของเรา และสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกนั่นก็คือในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้การคบคนนั้นให้ท่านระวังไว้เพราะว่าเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาว่าเขาเป็นอย่างไรบางคนก็พูดดีใจดีบางคนก็ใจร้าย สิ่งที่เราต้องระวังนี้ก็คือให้ท่านอย่าไปไว้ใจใครในช่วงนี้ ต่อมาสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกก็มีในช่วงของเดือนมีนาเมษานี่เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ห้ามให้ใครเขายืมเด็ดขาดถ้าหากว่าเราให้ไปแล้วท่านจะไม่ได้กลับคืนในเรื่องของการเงินการทองนั้นโดยเฉพาะ ในเรื่องของการเงินการทองนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินสักบาทสองบาทก็ให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราให้ใครเขาหยิบเขายืมอาจจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นในท่านระวังหรือว่าตัดไฟเสียแต่ต้นลมจะเป็นการดีในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นการดำรงชีวิตอีกเช่นเดียวกันก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไปท่านจะพบช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีท่านจะได้เป็นเศรษฐีโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้ บางคนที่เคยลำบากตรากตรำ กันมานานนั้นพูดถึงในช่วงต่อไปท่านก็จะได้สบายกันเสียทีบางท่านนั้นเคยเป็นลูกน้องเขา แต่ต่อจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะเป็นเจ้านายตัวของท่านบ้างในช่วงนี้บางท่านได้มีโอกาสเปิดร้านหรือว่าเปิดห้างใหญ่ๆก็มีช่วงต่อไปนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะมีความสำเร็จท่านจะได้มาเป็นกอบเป็นกำ การที่ดวงของท่านนั้นดีนั้นก็ถือว่าในช่วงก่อนนั้นท่านทำความดีเข้าไว้ชาวราศีกุมในช่วงก่อนนั้นท่านเคยช่วยเหลือสังคมท่านเคยทำอะไรต่ออะไรมาท่านก็จะได้มีความดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงต่อไปนี้จะมีคนนิยมยกย่องจะมีคนชอบและจะมีคนรักใคร่ท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็ทำจริงไม่เคยอิดอิดออดออดกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ ท่านทำอะไรท่านก็ทำด้วยใจไม่เคยรังเกียจรังกลกับใครทั้งนั้นในเรื่องของการสังสรรค์หรือว่าการที่เรียกว่าช่วยเหลือสังคมท่านก็ชอบอยู่แล้วท่านเป็นคนใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือชอบทำทานให้ ทานสัตว์อะไรพวกนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความมนะมีความอดทนอีกเช่นเดียวกันการทำงานที่ท่านทำจึงมีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมีคนให้เกียรติและมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ถ้าหากว่าท่านจะออกไปสังสรรค์หรือว่าไปพบปะกับใครในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงของเทศกาลอันนี้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาถ้าหากว่าท่านจะพูดอะไรให้ท่านกลึกกรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะพูดออกไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพูดไปแล้วคำพูดนั้นจะมาเป็นนายเราทีหลังบางทีก็ทำให้เรามีความสุขบางทีก็ทำให้เราเดือดร้อนได้เพราะคำพูดของเรา การเจรจาอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่ายังไม่มีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะเจรจาอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงต่อไปนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบกับความสำเร็จการลงทุนอีกเช่นเดียวกันท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านตัดสินใจลงทุนได้เลยท่านจะมีกำไรที่ดีเงินทองนั่นจะไหลเข้ามาท่าน หลายช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าชาวราศีกุมนั่นจะไม่อาภัพจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภอีกต่างหากท่านใดที่เคยว่างงานเมื่อตอนเดือนที่แล้วนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำ เมื่อก่อนนี้ท่านทำงานกับใครก็มีคนคอยรังเกียจและมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่าน แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะได้เป็นนายตัวของท่านเองบ้างท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีชาวราศีกุมทุกท่านก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังกันในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นถือว่าในช่วงของเดือนมีนาเมษาในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภความรักนั้นก็จะอยู่ในจุดยืนที่ดีคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีพูดจาอะไรทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเทศกาลนี้ท่านสังเกตดูด้วยตัวเองจะมีคนเข้ามาพูดจาถากถางหรือว่าเข้ามาขอความรักจากท่านพูดกันโดยตรงท่านจะเรียกว่าต่อไปท่านก็จะได้สละโสดท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภในเรื่องของการพบปะสังสรรค์กันในช่วงนี้ ในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะมีแต่ความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรที่เข้ามาขัดขวางสิ่งที่ไม่ดีก็จะจืดจางหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานั้นท่านจะทำอะไรท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีอุดมการณ์ที่ดีมีความคิดที่โดดเด่นมีไหวมีพริบท่านเป็นคนที่ขยันขันแข็งงานที่ท่านทำก็มีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นในท่านตั้งอกตั้งใจทำกันต่อไปชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาเมษานี่นั่นจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นท่านใดที่เคยมีหนี้มีสินก็จะปลดหนี้ปลดสินได้ท่านจะมีเงินและจะมีทองเข้ามาก้อนใหญ่โปะหนี้โปะสินให้หลุดจากตัวของท่านต่อจากนี้ไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นถือว่าในช่วงของเดือนมีนา เมษายนนี้จะมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี